ถังซานเทพซิวหลัวตัวละคร SP สายคอนที่ทุกคนพูดถึงกันอย่างมากที่สุด เดี๋ยววันนี้เรามาดูถึงเรื่องของการเตรียมตัวอุปกรณ์ต่างๆและที่มีมาในฉลองกิจครบรอบ 3 ปี เก็บคว้าอะไรยังไงได้บ้างเอามาประดับได้ดีเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาเลยครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ขณะนี้ทุกคนเนี่ยก็คงจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะครับต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไงก็เดินทางกลับบ้านโดยความสวัสดิภาพนะครับเดินทางกันดีๆระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยเนาะในช่วงเทศกาลใหญ่แบบนี้นะครับส่วนตัวจารเองไม่ได้ไปไหนนะจะได้อยู่แล้วก็น่าจะมีคลิปลงทำ stream อะไร ในช่วงวันหยุดแบบ ยาวๆนะครับเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดในรอบนี้ ก็สำหรับตัวละครที่กำลังจะเข้ามานะครับซึ่งคนถามเยอะมากนะครับแล้วก็คิดว่าโอกาสที่มันจะมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครเฉพาะกิจนะมันจะเป็นตัวละครถังซานซิวหลัวของเรานั่นเองนะครับไม่ต้องพูดถึงความเท่ครับรอเท่มากๆสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนคงจะเขาเรียกว่า ตั้งอกตั้งใจเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับดองนู่นดองนี่ไว้รอสำหรับพี่แกโดยเฉพาะนะครับโดยกิจ3ปีนี้นะครับจะมีของที่มากับพี่แกคือตัวละครนะครับกระดูกที่มาเฉพาะตู้ก็จะเป็นกระดูกทางด้านของกระดูกแขนขวานะครับแล้วก็จะเป็นกระดูกหัวที่มาในตู้ของน้องเขาแบบปกติเลยนะครับและเหนือสิ่งกว่านั้นนะครับก็จะมีอกฉลองครบรอบ3ปีซึ่งจานก็ไม่ได้มารวมถึงนะครับจะมีหัวฟิวชั่นที่เป็นของชิ้นนี้ภายในช่วงเวลาของตู้กิจกรรมด้วยนะครับดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวการเซเล็กสักน้อยนะจริงๆเนี่ยวันนี้อาจารย์ตั้งใจจะลงคลิปถังซานเซหลัว vs ปิงตี้นะครับแบบเทียบ passive เทียบความสามารถกันแบบคร่าวๆพื้นฐานแบบ basic basic ไม่รวมกระดูกฟิวชั่นแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอเลื่อนๆออกไปก่อนละกันเนาะเพราะว่า ข้อมูลหลายอย่างเยอะนะครับแล้วก็จริงๆอยากจะ ลงอันนี้มาก่อนเผื่อหลายๆคนน่าจะอยากดูเห็นหลายๆคนบอกดูคลิปเก่า ยาวนานมากเกี่ยวกับถังซานซิวหลัวนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปใหม่นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครดวงใจนะครับถ้าเปรียบเทียบใน patch ก่อนหน้านี้ตัวละครตัวนี้ก็คือ6ปี SP นะครับซึ่งแน่นอนนะครับคู่ที่เป็น ตัวละครข่มเหงกันนะครับมาต่อสู้กันก็คงไม่พ้นตัวละครอย่างถังห้าว SP โดยตัวละครถังซานซิหลัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่เน้นการใช้ cri damage เป็นหลักในการเล่นนะครับแล้วก็ขอเสริมหนึ่งสิ่งนะครับเนื่องจากตอนที่จารย์ทำคลิป ล่าสุดไปนะจารย์เองก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคือเราสามารถปิดแหวน8แหวน9ได้แต่อันนี้ปิดแค่ passive ครับปิดแค่ความสามารถที่เป็น status เห็นไหมเนี่ย status ด้านบนพวก ATK Speed ครับที่เป็น status ของเราครับเราสามารถเลือกปิดได้ดังนั้น ถึงแม้ปิดไปแล้วนะครับเนี่ยสมมติเราปิดดวงตาขวามือที่เป็นรูปติ๊กถูกเนี่ยปิดแหวน8แหวน9เพื่อไม่ให้ status มันเยอะเกินไปใช่ไหมแต่เรายังสามารถใช้ความสามารถแหวน8แหวน9ได้อยู่ก็คือสามารถใช้ทักษะได้ครับ อันนี้เขาน่าจะแก้ระบบมาในส่วนที่ทำให้ status มันฉีกและทีมบางคนเล่นยากนะครับแล้วก็บางคนทำแหวน8แหวน9ไปแล้วไม่สามารถถอดถอนแหวนออกได้เมื่อก่อนต้องปิดตาทีเดียวแล้วก็อดใช้เลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าระบบนี้มันเข้ามาแต่แรกเลยหรือเปล่านะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดแหวน9ในเซิร์ฟเวอร์ไทยได้เลยค้อนตัวแรกครับ จัดเปิดค้อนได้เลยและสมมติว่าเอ้ย speed สูงเกินไปปิดตาแหวน8เปิดใช้ตาแหวน9ถ้าไม่ไหวเปิดตาแหวน8ปิดตาแหวน9ก็ได้ให้ status มันดูโอเคเลยครับถ้าดูจาก stat ที่มันมอบให้เนี่ยข้อค่าเฉลี่ยเนี่ยแหวน9จะให้ได้มากกว่า อย่างเช่น255เนี่ยกลายเป็น655ครับ speed เร็วขึ้น400นะครับ cri damage ขึ้นมาประมาณ 1,400 นะครับแต่ถ้าเป็นแหวน8เนี่ยมันจะได้ประมาณ ไม่เยอะมากครับแหวน8เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะจริงๆนะครับเห็นไหม cri damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย speed เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยดังนั้นอันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเล่น แหวน9โดยที่เราเปิดแหวน9ไปแล้วแต่ขอแค่ปิด status ก็พอแต่ขอใช้ทักษะอยู่นะทักษะยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับเนี่ยทักษะยังสามารถกดใช้งานได้เหมือนเดิมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นดีมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดปัญหาที่คนทำแหวน9ไปแล้วไม่สามารถปิดแหวน9ได้บางที status มันเยอะเกินแล้วมันทำให้ speed ทีมอะไรต่างๆมันเพี้ยนไปหมดอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเกริ่นๆกันไว้ก่อนเผื่อใครจะทำถังซานซิลเป็นแหวน9กันนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับอาจารย์เคยเกริ่นกันไปแล้วสำหรับ option นะครับทางด้าน status ที่ถังซานต้องการนั่นคือ cri damage นะครับยิ่ง cri damage เยอะมากเท่าไหร่นะครับมันยิ่งให้ผลลัพธ์ที่เป็นข้อดีกับการเล่นของตัวถังซานนะครับดังนั้นมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับไปเลยนะครับสำหรับ cri damage เนาะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเทพสมุทรในช่วงต้นๆของ patch เซิร์ฟเวอร์ไทยสักเล็กสักน้อยนะครับโดยความสามารถหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะตีแรงตามทักษะนะครับแล้วก็จะมี stack ที่เอาไว้สะสมนะโดยหลักๆที่เป็นส่วนสำคัญของ cri damage นั่นคือ stack 1 stack เนี่ยจะทำให้ cri damage เริ่มต้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากค่าปกตินะครับเราสามารถเก็บไปได้เรื่อยๆนะอันนี้ไม่ได้มีเป็น max นะครับแต่ว่า1 stack เนี่ยจะทำให้เรา cri damage เพิ่มขึ้น 20% จากค่าตั้งต้นถ้าค่าตั้งต้นของเราเนี่ยมีให้เยอะนะครับเราจะได้มาเยอะเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อทักษะ passive นี้นะครับเก็บครบ5 stack เนี่ยความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้น 10% คูณด้วยจำนวน stack ที่เรามีดังนั้นเนี่ยถ้าตัว เขาเรียกว่าตีกลมๆในตอนแบบ last damage แบบ buff เต็มแล้วนะครับ เราจะได้ 100% จาก crit damage ต่อ1 stack ที่เรามีเลย และความเสียหายคูณ 10% ต่อ stack นะครับในตอนท้ายสุดด้วย รวมถึงทำให้ 2 เท่าได้ใน 10 ครั้งของการโจมตีนะครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆในการเล่น และไม่มี mechanic ที่ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าเป็นตัวการเล่น crit damage ดังนั้นก็อารมณ์เราจะโยกเทพสมุทรไป ATK หรือจะโยกถังซานซิวหลัวเป็น crit damage ก็สุดแล้วแต่ว่าเราจะทำให้มันถนัดเลยนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะ โดยถังซานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มันเล่นได้หลากหลายแหละ ถ้าจะให้พูดภาษีของการเล่นนะครับ พอเป็นสาย2เนี่ยมันจะเป็น stack ของการตีเริ่มต้นตามจำนวนของศัตรูที่มี มันจะเปิดมาและทิมเปิดมาและทิมครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทักษะที่ 2 ของตัวน้องเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถทำศูนย์ turn ได้ แล้วก็ใน PVP โหดมากครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าสังเวียนกระทะที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยในตอนต่อไปนี้ จะมีถังซานให้เราแบบง่ายๆ ไม่ใช่ต้องซื้อใบเลือกหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนจะได้เจอกับปรากฏการณ์ที่ใครไม่มีถังซานซิหลัวแตกไวแน่นอนครับ เพราะว่ามันเปิดมาแล้วแรงมากๆนะครับ แต่ถึงแม้ว่าทักษะนี้จะเป็นทักษะที่รุนแรงนะครับ ที่เป็นเนตรแห่งอาชูรา แต่สิ่งที่เป็นตัวกดก็คือถังห้าวครับ ตัวละครนี้ถ้าเป็น passive นี้มันเป็น passive โอกาส ซึ่งสายคอนที่โดนตัดโอกาสได้จะมีแค่เพียงถังห้าว SP นะครับ เท่านั้นแหวน2สาย1นะครับที่เป็นสายเสือที่เอาไว้กดสายค้อนเท่านั้นที่จะสามารถกดเขาได้ ดังนั้นตัวละครถังซานจะเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายมากนะครับ ตีกระดูกก็ถือว่าโอเคนะไม่เลวร้ายเลย อิงตาม crit damage ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเอาไปตีด่านเนื้อเรื่องหรือว่าจะเล่นเป็นสุดขีดสังเวียนกระทะอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ในการเล่นเปิดมาปิด job ได้เป็นอย่างดี อันนี้จาก็ยังไม่ได้เล่น ดังนั้นสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นที่เอาไว้หลากหลายนะครับ แล้วก็ตรงจิตตรงใจความชอบมีก็จัดฐานะของถังซานซิหลัวเขาไปได้เลยนะครับ อัด crit damage ให้เขาไปสักหน่อยนะ แต่ไม่ต้องห่วงว่าสมมติว่า crit damage เรามีไม่เยอะมันจะเป็นปัญหามากไหมแหวน3ของถังซานซิหลัวเนี่ยมันสามารถตีธรรมดาและเพิ่ม crit damage ตัวเองถาวรนะครับ 400% เลยจากค่าตั้งต้น นะอันนี้ก็ถือว่าให้ผลลัพธ์ที่เยอะมากๆนะครับ ก็จะให้เตรียมไว้ใครที่ plat ยังไม่ถึงเวล 80 ก็ต้องคงเป็นเสือ 4 ป่อง 4 crit damage หรือจะเป็น ATK ก็ได้แต่ว่าเตรียมไว้อย่างละ 4 วงสำหรับเซิร์ฟไหนที่เล่นเป็นระดับแหวน 8 ขึ้นไปนะครับก็เตรียมไว้แค่อย่างละ 2 เพราะว่าเวลาเราเปิดตาไปแล้วมันใช้แค่ตรงกลางเราก็ใช้เป็นตรงกลาง 2-2 นะครับเป็นเสือเสือกับป่องๆเท่านั้นในการเอาไปเล่น นะตอบโจทย์ แต่สำหรับใครที่จะตัดโดดต้องข้าม หรือว่าเขาเรียกว่าจะเตรียมตัวที่มันล้ำกว่านั้นคือการทำแหวน 9 และขอเปิดด้วยพี่สั่งซานซิลหลัวไปเลย อย่างเช่นจานเปิดถังซานซิลหลัวตัวแรก นะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่คนต้องเตรียมก็คือลูกแก้วที่ทุกคนตอนนี้น่าจะมีแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมีในศึกวิญญาจารย์ประจำเดือนมาให้เป็นลูกแก้วของถังซานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมแหวนแสนปีเอาไว้ 10 วงสำหรับเปิดทำนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสมมติในกรณีที่มันสามารถปิดตาได้ คุณจะสามารถทำถังซานซิโรดได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในการทำได้เลยเพราะว่าถ้า status เกินก็เอามาปิดตาก็พอมาปิดออกปุ๊บ status ลดลง จะได้เอามาเล่นสู้กันได้ แต่ขอใช้แหวน9นะอยากใช้แหวน9อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความสัมพันธ์ซิวหลัวเนี่ยก็จะมีทางด้านของตัวถังห้าว6ปีกแล้วก็ถังเฉินนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แนะนำว่าให้อัพเลเวลเอาไว้ให้ได้เยอะๆ ตันๆ จะเป็นผลดีมากๆนะครับ กับ6ปีกเนี่ยถังซานความเสียหายสุดท้ายทักษะวิญญาณตัวเองถาวร 20% สูงสุดที่ 300% ครับ ซึ่งดีมากๆครับ ใครที่ไม่มี6ปีกนี่ถือว่าถังซานนี่ทักษะเบาลงไป 300% ซึ่งมันเป็นความเสียหายสุดท้ายของทักษะด้วย skill นะครับ อันนี้นี่ถือว่าเสียหายมากเลยนะ ถ้าใครไม่มี6ปีกนะครับ กับถังห้าวจานเซิร์ฟไทยจันนั้นจะมีหมดมั้งเปิดไว้หมด ความเสียหายสุดท้ายในสถานะ หลอมรวมกระบี่เพิ่มขึ้น 2% นะครับ หลอมรวมดาบนั่นแหละที่รวมทักษะ passive 2% ก็ไม่เลวร้ายนะครับต่อ passive แล้วก็กับถังเฉินน่าจะบวกไม่เยอะถ้าจารย์จำไม่ผิดนะครับ แต่ละชั้นของ จิตแห่งอาชูราเพิ่มความเสียหาย critical ถังซานขึ้น 14% อู้ เชี่ยเยอะมาก ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นนะครับ เรียกได้ว่า 3 คนนี้รู้จักกันไว้เป็นผลดีมากๆ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าใครขาดตัวไหนก็ เก็บๆนะครับ แล้วก็มีผลมากๆในเกรด3ปี ถ้าตัวละคร SP ไม่ครบนะ โดยตัวถังซานใน patch ปัจจุบันนี้จะมีกระดูกฟรีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นครบถ้วนครับ ถังซานอาชูรากระดูก 6 ชิ้นครบถ้วนเลย จะมาจากในตู้ที่เป็นฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ ก็จะเป็นอกเป็นแขนแล้วก็จะเป็น 3 ปี หัวแขนอก 3 ปี ส่วนแขนฝั่งซ้าย แขนเทพไส้กรอก แล้วก็อันนี้จะมาในตอนหลังไล่เรียงกันมานะครับงั้นเดี๋ยวเราพูดถึงในอก ที่เป็นตัวของ กิจกรรมกันก่อนละกัน เริ่มอันแรกนะครับกระดูกหัวเนี่ยก็การันตีที่ 320 นะครับสำหรับคนที่จะเปิดไปถึงนะ อันนี้ก็เป็นสายสำหรับ PVP คนชอบตบตีลบล้างค่าฟันก็จัดกันได้ เมื่อถังซานวิล่าทำลายเขตแดนของศัตรูนะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อศัตรูของเราตายถังซานจะทำลายเขตแดนศัตรูทันที เปิดใช้งานทางด้านเขตแดนของเรานะครับ trigger ได้ครั้งเดียว 4 ดาวนะครับในอาณาจักรแห่งอาชูราเนี่ยเปิดใช้งานครั้งแรกถังซานจะสามารถใช้ทักษะ 1 หรือ 8 ใส่ศัตรูโดยความเสียหาย critical เริ่มต้น โดยที่จะไม่สนคำนึงถึง เงื่อนไขอื่นๆเลย 6 ดาวในระหว่างที่เปิดใช้งานเขตแดนอาชูราอยู่ ลดระยะเวลาของอาณาจักรลง1 turn ถังซานจะไม่ตายนะครับในรอบนั้นเมื่อรับความเสียหายถึงแก่ชีวิต ก็คือลบจำนวนเขตแดนลบเวลาลงทำให้ตัวเองไม่ตายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ save ชีวิตตัวเองได้ดีมากๆ กระดูกยันส่วนแขนก็แน่นอนครับ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่เอาไว้กับการตีกระดูกนะครับ ในสถานะประสานดาบนะครับหรือว่าหลอมรวมเนี่ยทุกๆความเสียหาย critical 100% ถังซานจูล่านะครับจิตแห่งอาชูล่าเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย buff เพิ่มขึ้น 1% ทุกๆ100นะครับ4ดาวนะครับระยะเวลาของหลอมรวมดาบเพิ่มขึ้น1รอบ6ดาวนะครับในระยะเวลาของการหลอมรวมเนี่ยถังซานจะเพิ่มความเสียหาย skill ตัวเองอย่างถาวร 20% หลังจากปล่อยทักษะสูงสุดที่ 200% นะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ดีมากๆอย่างน้อยๆนี่280ป่ะถ้าจารย์จะไม่ผิดจารย์ลืมแล้ว230 320 230ต้องไปถึงครับยังไงยังไงก็ต้องไปให้ถึงไม่ว่าเงื่อนไขกรณีใดๆก็ตาม นะครับ320ต้องไปให้ถึง นี่เป็นเงื่อนไขที่ควรจะถึงมากๆสำหรับการเล่น ในเชิงของตีกระดูกแล้วก็ buff ต่างๆมันเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็กระดูกอก3ปีครับกระดูกนี้การันตีอยู่ทุกกายแท้วิญญาณยุทธนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวละครน้องจะมาพร้อมกับกายแท้เลยซึ่งกายแท้จะอยู่ประมาณกลางๆตู้นะประมาณ3,000ตู้แล้วเข้ามานะครับขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ไทยจะจัดสรรนะ ในสถานะเจตนาแห่งการสังหารหรือว่าหลอมรวมกระบี่ก็คือทักษะ passive สาย2หรือสาย1ก็ได้นะครับแหวน2จะเป็นเสือหรือเป็นป่องใช้งานได้หมด ความเสียหายจากทักษะอัญชุราเพิ่มขึ้น 200% ครับโอ้โหแรงมากๆ4ดาวนะครับในระยะเวลาเจตนาแห่งการสังหารนะครับหรือว่าสายของฐานะของการ PVP นะครับแมงป่องสาย2เมื่อศัตรูตายนะครับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดจะได้รับเจตนาแห่งการสังหารนะครับคงอยู่1รอบกระตุ้นได้1ครั้งในการต่อสู้6ดาวนะครับในสถานะเจตนาแห่งการสังหารในโหมด PVP ศัตรูทั้งหมดจะไม่สามารถกระตุ้นเอฟเฟกต์ติดตัวเมื่อปล่อยทักษะใส่ ใช้เงือกอัจฉริยะโจมตีได้นะครับเรียกได้ว่าทักษะ passive หรือว่าสาย2จะโดนปิดตายอย่างถาวรเมื่อโดนถังซานโจมตีนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกใจสาย PVP แต่สายตีกระดูกก็ได้ 200% ด้านบนครับแต่4ดาวกับ6ดาวจะมุ่งเน้นไปในทางของการ PVP ซะมากกว่านะครับ ไม่กระตุ้น passive ทำให้แหวน2ไม่ทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแหวน2บางตัวใน passive save เพื่อนได้ดีสุดๆถ้าเรามีอันนี้มาก็น่าจะช่วยให้เรา ผ่อนคลายการเล่นนะครับแล้วก็ เรียกว่าอัดศัตรูตายได้ง่ายและไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่คือ3ชิ้นจากกิจกรรมฉลองครบรอบ3ปี อีกหนึ่งส่วนที่เป็นส่วนสำคัญนะครับนั่นคือทางด้านของกระดูกหัว ที่จะมีในส่วนของการ ฟิวชั่น ซึ่งบอกเลยว่าฟิวชั่นชิ้นนี้เนี่ยถ้าเทียบมูลค่าแล้วเนี่ยตัวละครเนี่ยการันตี400กระดูกอก3ปีการันตี480ก็กายแท้วิญญาณยุทธแต่สิ่งที่สำคัญคือกระดูกหัวที่มันฉีก ไปมากกว่านะครับ กระดูกหัวนะครับที่จะมาฟิวชั่นนี้นะครับความสามารถของมันเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในด้านของการเล่นที่ฉีกของการเล่นมากๆเพราะว่า เมื่อถังซานเนี่ยทำลายเขตแดนศัตรูจะเปิดใช้งานเขตแดนทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นทักษะดั้งเดิมที่เราจะได้เห็นกัน อยู่แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าดีมากแล้วทำไมกดมาแล้วไม่ยอมเป็นตัวกายแท้เป็นยังเอ้ยไม่ตัวเป็น ไม่เป็นของ SP จะแปล SP นะครับถ้าอาจารย์แปลคร่าวๆนะครับก็คือกระดูกนี้จะนำ crit damage 100% ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดมาให้กับตัวเองครับความเสียหาย crit ของทั้งทีมเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามที่อยู่ในทีมเราทั้งหมด จะถูกนำมาให้กับเราหมดเลยนะครับตามจำนวนที่มี crit damage 2,000 นะครับ crit damage 1,000 crit damage 2,100 crit damage 1,300 crit damage 2,500 จะถูกบวกรวมกันแล้วเอามาให้ถังซานครับ นี่คือความสามารถของกระดูกหัวฟิวชั่นที่มันฉีกมากๆ ซึ่งเปิดถุงจำนวนราคาเนี่ยจะเท่ากับกระดูกแขนหลงหลง2ปีฟิวชั่น เพราะมันเปิดจากถุงการันตี 300 เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทักษะที่ แรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นในขณะหลอมรวมนะครับ การโจมตีต่างกันทำแรงเพิ่มขึ้น 200% นะครับ ในฐานะหลอมรวมแดบนะครับเป็น 100% สูงสุด 400% อันนี้ก็ บอกเลยว่า ทักษะการแท้ถาวรทักษะทำให้แรงเพิ่มขึ้นถาวรเนี่ยมันดูฉีกมากๆ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆนะครับ 100% 400% นะครับ แล้วก็ในโหมด PP ในการเล่นกระตุ้นไม่ให้ตายได้ ซึ่งมันทำอะไรที่เป็นฉีกมากๆในการเล่นทำให้ crit damage เราสามารถ เอาจากคนอื่นมาได้นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามีหัวฟิวชั่นเราไม่ต้องให้ ถังซานถือครอง crit damage ก็ได้ แต่ถือครองมันดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าได้คูณจากเมตตาเทพ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะจัดสรรยังไง แต่ว่าถ้าพูดตรงๆว่ากระดูกหัวมัน ราคามันแรง แต่มันดีครับ มันดีมากๆ แต่ราคามันค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็คงจะไปถึงกันได้ยากๆหน่อย ส่วนเซตกระดูกในการเล่นก็ อิงจากการเล่นเซตดั้งเดิมในตอนนี้ที่เป็นตัวทางด้านของ มังกรเหมือนเดิมที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้นี่แหละ นะครับ นี่ก็จะเป็น หลักๆสำคัญในการเตรียมตัวนะครับ นอกเหนือจากการเตรียมตัวตัวหลักแล้วเนี่ยในเรื่องของ support ในการทำให้ status ครบถ้วนก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมที่จารย์บอกไปในรอบที่แล้ว ต้องมีการจัดสรรเรื่องของ status ดีๆ มันมีผลมากๆนะครับ ซึ่งทุกคนได้ถังซานซีรัวไปถ้าคุณทำ5แดง แล้วจัดแหวนจัดทีมมาดีๆ คุณจะเห็นถึงความแตกต่างของการเล่นก่อนหน้านี้สุดๆเลยนะยิ่งที่ตีกระดูกที่เป็นวิหารในปัจจุบันนี้เนี่ยมันอ้างอิงตอบโจทย์การเล่นที่เป็นของถังซานซีรัวซะเยอะนะครับ อันนี้ก็ใครจะเปิดนะครับ อย่างน้อยๆแนะนำตีกระดูก 1 ดาวแดง PVP 2 ดาวแดงครับ คิดว่า 1 ดาวแดงก็น่าจะเพียงพอในการเล่นแล้วนะครับสำหรับคนที่จะมาทำนะครับ 1 ดาวแดงก็ได้ทักษะ ถึง 40% แล้วแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ passive ก็ถือว่าโอเคแล้ว แค่ได้ 50,000 ปี ก็ตอบโจทย์ในการเล่นนะครับ อันนี้ crit damage เพิ่มขึ้น 250% นะครับถาวรไปเลย แล้วก็ อันนี้อาณาจักรแรงเพิ่มขึ้นจากทักษะนะครับ ในส่วนนี้จารย์ลืมพูดไปนะครับ ทักษะที่ถ้าไม่เปิด แหวน 8 นะครับ ใครเล่นแหวน 4 อยู่แหวน 4 เนี่ยจะเป็น main สำคัญมากๆ เพราะว่าความแรงทักษะนี้แรงเพิ่ม max ได้ถึง 2,000% จากค่าดั้งเดิมนะครับสตาร์ทที่ 1,500 และคูณอีก 2,000 ซึ่งทักษะนี้จะยิ่งแรงมากๆในการเล่น ซึ่งแน่นอนครับทักษะมันไม่มี stack มันจะมีแค่การเก็บ 100% ถึง 200% ของค่าสัมประสิทธิ์ทักษะวิญญาณ ทีนี้สิ่งที่ต้องพึ่งพิงนะครับของถังซานเนี่ยจะพึ่งพิงเพื่อนร่วมทีม และพึ่งพิง crit damage ที่ตัวเองมีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวปิงตี้ และเดี๋ยวมีโอกาสจะทำ2ตัวนี้เอามาชนกัน พูดถึง passive และความทักษะในการเล่นอะไรต่างๆ ชนกันในแบบระดับตู้ต่อตู้ที่เป็นตัวละครดั้งเดิมก็แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่ทิ้งท้ายและสำหรับฐานะของกายแท้วิญญาณยุทธกายแท้วิญญาณยุทธหลายๆตัวละครในเกมเนี่ยจะถ้าเป็นสายค้อนส่วนใหญ่ไม่ค่อย buff ตัวเอง ซึ่งถังซานซิหลัวก็เป็นตัวละครแบบนั้นเหมือนกันนะครับกายแท้วิญญาณยุทธถังซานเนี่ยแรงมากๆครับเรียกได้ว่าแหวนสายเขียวสักวงหนึ่งไว้ตัวละครสักตัวหนึ่งพวก support พวกเนี้ยเสริมการเล่นกายแท้แทงทีหนึ่งเนี่ยเลือดกระฉูดเลยนะกายแท้เนี่ยแรงมากๆครับค่าสัมประสิทธิ์ทักษะกายแท้แรงขึ้น 15% สูงสุด 120% นะครับซึ่งมันได้สูงสุดที่ 600% เลยรวมถึงทักษะกายแท้นะครับที่เป็นทางด้านของปิดชีพเนี่ย สัมประสิทธิ์แรงได้ถึงอีก 1,200% จากค่าตั้งต้น รวมถึงทางด้านของตัวออร่าแห่งกายแท้ อันนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นไปในการ buff กายแท้ของตัวเองเพียวๆเลย ไม่มีการไปเสริม buff ตัวเองเปิดทักษะตัวเองเลยนะครับสำหรับถังซานมุ่งทำให้กายแท้เนี่ยแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสุดๆยังไงที่ใครตั้งจิตตั้งใจอะไรงานไว้ก็เฝ้ารอนะครับซึ่งวันเนี่ยจารย์ก็เกินอีกหนึ่งครั้งว่าจารย์ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเข้าอะไรเมื่อไหร่แต่คิดว่าเขาคงจะ อาจจะโผล่มาหน้าโผล่ตามาเร็วๆนี้ก็เลยทำคลิปไว้สำหรับทุกคนจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับ230เป็นอย่างน้อยสำหรับเปิดเพื่อเอาแขนจะได้ตัวละครไม่ได้ก็ต้องลุ้นดวงกัน320ได้กระดูกหัวมาด้วยก็จะเป็นอุ่นใจมากกว่าที่เราอาจจะได้โอกาสการันตีตัว400ได้ดีกว่าตัว400ใบนะครับสำหรับคนที่จะเอาอก3ปีนะครับก็จะอยู่ที่480ใบสำหรับตัวกายแท้วิญญาณสามารถใช้ตัวม่วงแลก1ต่อ1ได้แต่ไม่ค่อยคุ้มแนะนำว่ามีเพชรเอาไว้และซื้อตัวอะไรอะตัวกายแท้วิญญาณในตู้บ้างเล็กๆน้อยๆจะเป็นผลดีมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยตัวละครหลายๆคนอาจจะลังเลเรื่องปิงตี้เดี๋ยวคลิปปิงตี้กับถังซานชนกันเดี๋ยวจะมีลงให้ใน 2-3 วันนี้แหละเดี๋ยวขอ ไล่เรียงการลงอะไรซะหน่อยก็แล้วกันงานเปิดมาถังซานไปก่อนนะครับ ใครอยากได้ตัวละคร5แดงสอดเสื้อแบบนี้ก็สามารถจัดสรรอะไรยังไงกันบ้างเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมแหวนเตรียมการจัดทีมเอาไว้แต่เนิ่นๆพอถึงตอนนั้นจะได้ไม่ต้องลำบากหรือว่าถ้าเปิดตัวละครถังซานเปิดไปแล้วเนี่ยต้องการแบบคำแนะนำอะไรพูดคุยกันในช่วง live stream อะไรยังไงกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะประมาณนี้สำหรับพี่ซานนะตอนนี้จานก็หมดไปค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะได้มาแต่ยอมเอา5แดงแต่ไม่เอาอก3ปีตอนนั้น skin ต้องมากระดูกไม่สน <laughs> บ้ามากๆครับเรียกว่า มันเท่ครับเราอดใจไว้ไม่ไหวจริงๆสำหรับพี่ถังซานซิลวันนี้ ก็ถือว่าเป็นคลิปยาวๆนะครับมาพูดคุยถึงถังซานซิวหลัวนะครับช่วงวันหยุดแบบนี้ทุกคนน่าจะได้หยุดกันยาวๆจะได้มีอะไรมานั่งฟังกันใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับถังซานเทพซิวหลัวอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้อย่างที่บอกครับ ตัวละครน้องก็เปิดด้วยความชอบไปเลยไม่ต้องสนใจว่าตัวอนาคตจะมีตัวนั้นตัวนี้อะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเราชอบเราก็จัด มันไปได้เลยตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่า 999 นะครับ 9.5 9.5 9.7 สำหรับจานนะก็คือสามารถลงได้หลากหลายและรี damage ได้เป็นอย่างดี คือมันลงได้หลากหลายจริงๆครับซึ่งแตกต่างจากหลายๆตัวละครที่ อย่างถังห้าวที่มันจะมุ่งเน้นตีกระดูกซะเยอะ PP ก็ถือว่าโอเคอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้สามารถลงได้ทุกรูปแบบแต่ก็ต้องหาของมาหาที่มาได้มาส่งเสริมให้กับเขาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแฮฟฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
一战，战。
ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund กันไปด้วยไว้เจอกันใหม่นะครับบุยบุยครับ